Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแบล็คกี้อินดี้อีสานนะครับวันนี้ผมก็มารายงานสถานการณ์ข่าวนะฮะน้ำท่วมที่จังหวัดยโสธรนะครับตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านตูมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับถือว่าน้ำตอนนี้ก็เท่าตุ่มข้องนะครับก็ถือว่าขึ้นไม่สูงมากนะฮะเชื่อว่ารัฐบาลของเรานั้นเอาอยู่ครับผมลำน้ำชีแห่งนี้นะฮะก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าขึ้นเร็วอะไรนักหนานะครับเชื่อว่ารัฐบาลของเราเอาอยู่นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าสถานการณ์น้ำนี้ไม่น่าเป็นห่วงมากมายอะไรครับผมเพราะว่าตอนนี้น้ำก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวครับทางรัฐบาลท่านนายกได้บอกว่าให้เราสวดมนต์ไล่พายุไล่น้ำนะครับแล้วน้ำจะลดลงเองฮะเอาละฮะเดี๋ยวผมจะทำตามที่ท่านนายกบอกนะฮะนะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ก็โอเคนะครับน้ำก็ถือว่าลดลงนะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะผมว่ารัฐบาลเอาอยู่นะครับก็มันเป็นเรื่องสถานการณ์ปกติครับน้ำท่วมจะให้ทำไงก็ปกตินะผมว่าชิวๆนะครับน้ำก็ไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นนะเอ้ยทีมงานอยู่ไหนวะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะรอสัก2 นาทีดูว่าน้ำจะขึ้นได้มากแค่ไหนครับผม